เม้นก่อน
เฮียว่าสาวห้องตรงข้ามอ่ะเขาจีบเฮียชัวร์
มันโน ถ้าไม่เป็นการรังเกียจเนี่ย ผมจะรอที่ดาดฟ้า ตอน3 ทุ่มนะครับไอ้มันได้ว่ะ
เขาจะคิดว่ากูชอบเขาปะ
ฮะ
มึงมาทำไมโทรไปก็ไม่รับ เล่นตัวเพื่อไม่ก็รู้ว่ามึงสู้แรงกูไม่ได้นะเว้ยอ๋อเหรอวะ มึงน้อง
ว้าย เออ
อยากเป็นนายหน้าขายห้องเมื่อกี้มากเลย โอ้ยทำไมวันนี้กูจะตายโอ้ยมันดีมากเลยอ่ะมันแบบ มันเหมือนแบบรุ่นฉันเลยมันถึงแบบ มันเป็นซีรีส์ที่แบบเข้าถึงง่ายเลยอ่ะ
อื
โอ้ย
ม
ดีจ้ะ
ชอบมัน feel แบบคือมันบทมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องกับมุมกล้องกับอะไรต่างๆ มันดูแปลกใหม่อยู่นะ มีการเล่นสัญญาเยอะขึ้น ซึ่งในแกมมี่อ่ะมันจะไม่ค่อยมีแบบ
เอาไม่เห็นมา
เออไม่ได้เล่นอะไรพวกนี้เยอะ มันแบบ
ตัดต่อดีมากเลยอะรู้สึกว่ามันเล่าเรื่อง
ใช่
smooth มากเลยอะ
เออเออเออ
จริง
แล้วมันกระชับคือจบ EP 1อ่ะ ก็คือแบบเรารู้เลยว่าเรื่องราวมันจะสนุกยังไงต่อไปอ่ะ
รู้สึกว่าซีนที่ไม่ใช่นักแสดงคุยกันอ่ะดูแบบเล่าเรื่องได้ทุกอย่างเลยอ่ะเออแบบดีมากเลยอ่ะ
อืมมี ปูตัวละครดีด้วย คือปูจบเลยอะรู้เลยว่าเขาทะเลาะกันเพราะอะไร แต่ว่าทำไมเขาถึงยังอยากคุยกันเพราะอะไร คือทุกอย่างมันจบภายใน1 EP แล้วเรารู้สึกว่าเออนี่แหละมันการเริ่มต้นของเรื่องที่ดีแล้วแบบมันน่าจะสนุกต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือสิ่งที่อยากรู้มากคือเขาจะรักกันได้ยังไง
อืม
เพราะว่าแบบมันดูแบบมันดูจริงๆทั้งคู่อะไม่ได้เกลียดกัน แต่ว่าจะกล้าที่จะแบบให้คนอื่นรู้ว่าเราไม่ได้เกลียดกันอะซึ่งมันก็ยากอะนะอันนั้นแล้วจะเป็นแฟนกันอะ
อืม
มันจะยากขึ้นไปอีกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
นี่ชอบซีนจบมากเลยอะซีนก่อนจบที่ณนนท์นั่งอยู่ในห้องอะเรารู้สึกว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบเวลาที่เรามีความทรงจำอะไรกับใครคนหนึ่งอะเราจะเก็บสิ่งสิ่งนั้นไว้
อืม อืม
แล้ววันไหนที่แบบเราหยิบมันมาใส่อะคือแบบเหมือนแบบคนคนนั้นก็กลับมาแล้วแล้วนาฬิกามันเดินแล้วก็แบบ how you feel today อะแล้วแบบหมุนแล้วคือแบบเฮ้ยคุณเล่าเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอะ
เออ อย่างฝั่งโอมอะความสุขของเขาอะการได้ทะเลาะกับปราณแรกคิดว่า
อ่า
มันจะชวนทะเลาะอะไรกันนะกันหนาซึ่งมันแบบมันหาจังหวะคุยมันหาจังหวะได้แบบได้มี moment มันหาจังหวะได้แบบฉันมีความสุขที่ฉันได้ทะเลาะกับเธอ
อืม มันเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วไงมันก็แบบความเคยชิน
เออใช่ แล้วยังมีเรื่อง conflict ของแบบน้องสาวอีกอันนี้ก็แบบอันนี้แปลกมากเรารู้สึกว่าเออน้องสาวที่น่าจะชอบแหละน้องสาวน่าจะชอบปราณแล้วก็ feel แบบอุ้ยแล้วแบบน้องสาวจะยังไง
แล้วเป็นคนมาช่วยชีวิตอีกอ่ะ
เออ
เออใช่
เราจะพูดได้ยังไงแบบในฐานะที่เราแมนแมนอะเนาะผู้ชายแมนแมนแล้ว feel แบบเราจะบอกน้องยังไงว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราคบแบบ
เออถ้าเขาคบกันอ่ะ
แล้วน้องสาว
ไม่ใช่คบเพื่อนนะคบแฟนอ่ะ
เออใช่มันถึงได้เป็นชื่อไอ้นี่ไงถ้าเกิดเป็นนิยายชื่อเรื่องว่าหลังม่านก็คือแบบทุกอย่างก็คืออยู่หลังม่านหมดเลย
โอ้ยแล้วการเล่า conflict ของครอบครัวแบบเฮ้ยแบบ smooth มากเลยอะแบบมันตัดแบบโต๊ะกินข้าวอะ topic เรื่องเดียวกัน
เนาะ เออ
แล้วก็สลับกันไปแบบมุมมองของบ้านนู้นมุมมองของบ้านนี้อะไรเงี้ยเออแบบดีมาก
เออนี่ดีมากดีมาก
คตรเก่งอ่ะ
คือรู้สึกว่าเขาเล่าเรื่องได้แบบสนุกอะกระชับสนุกแล้วก็ออกมาชอบเอางี้ดีกว่าออกมาชอบเลยอะไรเงี้ยแล้วเป็นการกลับมาของแกมมี่ที่แบบสปอนเยอะกว่าเดิมมาก
ใช่ใช่
<laughs> คือปกติคือแกมมี่ไม่ได้สปอนขนาดนี้เยอะมาก
เป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะรู้สึกไม่ผิดหวังที่รอนานอ่ะกลับมาแล้วคือเต็มอิ่มแบบรู้สึกว่าแบบมีความสุขที่ได้ดูจริง
อืม เห็นจากสปอนเซอร์แล้วตอนนี้ฉันรอดูเลยไหมว่าสปอนเซอร์ตัวหนึ่งจะโผล่มา ยาดมเปปเปอร์มินต์เดี๋ยวดูสิว่า มันจะ
ๆแล้วก็ต่อยเสร็จ
ยาดมมันจะต้องแบบมีเรื่องราวอะไรชอบนะหมายถึงว่าชอบงานพี่ออฟตั้งแต่ไอ้นี่แล้วเพราะเรายังคู่กันอ่ะไอตอนที่สารวัตรโยนขวดโออิชิอ่ะ
อืม อ่า
อยากเราดูว่าเขาขายของอ่ะเขาจะ
จะมาผูกกันเรื่องยังไง
มันน่าสนใจนะเพราะว่างานเขาขายของแต่ละอันแบบตอนนิทานพันดาวก็ขายดีไอรี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนขายของแบบซีนขายของกลายเป็นซีนตำนานอ่ะมันไม่ใช่ซีนขายของกลายเป็นซีนแบบโอ้ก็ขายไปแต่ซีนขายของจะกลายเป็นซีนตำนานอะไรเงี้ย
ให้ ถูกต้อง แล้วก็เข้าได้เหมือนกัน
เข้าได้จริงๆครั้งที่แล้วไอรี่ก็เข้าโอ้โหยอดวิวเป็นแสนนะคลิปนั้นน่ะ
อ่า ขอชมเรื่องการแสดงของน้อง
อ่า
ชอบณนนท์มากก็แบบดูมากี่เรื่องก็คือแบบ
แต่ปกติเขาจะเล่นแบบ deep deep หน่อยไหม
เรื่องเนี้ยทำให้ย้อนไปแบบสมัยเรื่องรุ่นพี่อ่ะที่น้องแบบ
อืม
เล่นน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแบบยิ้มไม่ค่อยได้เห็นยิ้มเยอะแบบปกติแต่แบบอย่างที่เธอบอกดีๆแต่เรื่องนี้คือตาแบบโอ้โหใส่แป๊วแบบโอ้
อืม อืม
หวานเนาะ
คือ
แวว
อ๋อ
ชอบนักแสดงแบบนี้มากคือแบบว่าเรารู้สึกว่าตาเขาเล่าเรื่องอ่ะกูไม่ได้โกรธมึงนะแบบมัน
ตาหวาน
get อ่ะมัน get ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเจอกันอ่ะแกฉากแรกที่เขาเจอกันอ่ะคือรู้เลยว่ามึงไม่ได้เกลียดกันคือแบบเราคนดูดูรู้เลยแบบเฮ้ยแต่แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อทำไมมันถึงไม่เกลียดกันอ่ะแล้วมันก็คือเคลียร์จบแล้วก็อ๋อแสดงว่าการแสดงนั้นอ่ะแต่แบบถ้าเกิดสมมติว่าคนเล่นไม่ถึงอ่ะมันก็จะเอ้ามึงเกลียดกันแล้วจะไปดีกันตอนไหนวะแต่แบบกลายมันตั้งแต่ฉากแรกเลยเห็นปะที่เขาเจอกันอ่ะ
ใช่ พี่โอมก็เล่นน่ารัก
ใช่เดี๋ยวคือเราเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะโดนน้องโอมอ่ะตกบุคลิกเขาอ่ะเป็นคนแข็งแรงอ่ะ
เออ
อืม
แล้วแบบพร้อมที่จะแลกหมัดไฟท์แต่เราจะเห็นมุมอ่อนโยนอ่อนแอของคนคนเนี้ย
เออ ตอนน้อง
เวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเออ
มุมที่คีมีเนโต
แบบแค่แบบปล่อยมาช็อตที่แบบว่าเออพอใจแล้วนะ
อืม
<laughs> เหมือนแบบแค่แบบยอมแอดก่อนอ่ะ
จริง
ก็แบบคนมีเสน่ห์เลย
ชอบเขาตอนที่เขาหลังแอดกันอ่ะมันน่ารักมาก
กระมุ้งกระมิ้งกันอ่ะ
เออ
เราชอบคอนเซ็ปต์ตรงเนี้ยคอนเซ็ปต์ที่ว่าปกติคอนเซ็ปต์มันคือเกลียดกันจริงๆ
เออ
แล้วก็แบบกว่าจะมาคืนดีกันถูกไหมส่วนมากจะเป็นแนวนี้แต่นี่คือเป็นมึงไม่ได้เกลียดกันแต่มึงทำแกล้งเป็นเกลียดกัน
แล้วแบบ character ที่แบบว่าปิดปากแล้วแบบให้เงียบคือแบบมาตั้งแต่เด็กเลยนะคือปูมาแบบเด็ก
เออ
ถ้าตอน NC ต้องทำแบบนี้ป่ะสู้
โตเลยอะ
NC แบบ
อีเบียสิ กูกินไปอย่างอื่น
อย่าเสียงดังไงเวลาแบบ NC
เดี๋ยว
ต้องมี NC เช่นเนี้ย
เดี๋ยวมันจะมี NC เหรอของแกมมี่อ่ะ
ไม่รู้ เอาใครจะไปรู้
โอ้
สนุกมาก ก็ติดตามนะครับผมสำหรับแค่เพื่อนครับเพื่อนได้ที่ไหนครับบ้างครับพี่คิม
ดูสดนะคะ ทุกวันศุกร์ที่ GMM 25 นะคะ กดไปเลยทีวี แล้วก็ย้อนหลังได้ที่ VTV เท่านั้นจ้า
เย้ แล้วก็อันนี้ของเมนก่อนเข้านอนเราก็อาจจะมาทุกวันอาทิตย์หรืออาจจะเป็นวันจันทร์นะครับผมก็อยู่ที่การปลดเพราะว่ากลับมาอีกรอบแล้วคือเป็นเจ้าเดียวที่ต้องส่งปลดในบรรดาของซีรีส์ทั้งหมดที่สำคัญคืออย่า
ปลดของ
spoil เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ดูกันวันศุกร์ตอนกลางคืนแล้วเราจะมาดูกันแบบวันเสาร์เพราะฉะนั้นก็คือแบบอย่าเพิ่ง spoil แต่ว่าคนเมื่อวานรู้ป่ะหลังจากซีรีส์ on คนเม้นเยอะมากในเม้นก่อนว่าแบบต้องเลือกต้องดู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 อะไรอย่างเงี้ยโอเคสนุกมากครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับฝากทุกคนกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อให้เป็นก่อนเขานอนมุ่งสู่ 300,000 sub ค่ะวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายเจอกัน
เย้ บ๊ายบาย
ขอโทษด้วยนะที่สะอึกไม่ตัดออกนะทุกคนมันตัดยาก
ค่ะ
ก็คือสะอึกทั้งเรื่องจริงๆ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ